ไปแล้วพี่น้อง บอสกับซอออกเดินทางแล้ว พู้น จอดรถอยู่ไกล ไปต่อกันตอนเย็นนะคะ ไปต่อกันมื้อแลง แล้วก็จะเจอกันอีกทีก็นู่นเลย วันที่ 23 มนโอกโลก แม่ เบิ่งดีให้ อื้อหือ คักเนี่ย วันนี้ไป BM ฮะ
แป๊บนึงนะคะ หนูขอเก็บของแป๊บนึงนะคะ
โอ้ย <coughs> ไงขี้ฝุ่น
วันที่ 24 นะ
ไป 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 ลงฮ้านตี 4 ก็สิมีเวลาพักผ่อนเพิ่มขึ้นมาอีกจึ่งหนึ่ง
เป็นมันหล่อคักเนาะ สวยมากๆ เลย
ออกเดินทางกันเลยนะครับ ก็สิได้มีเวลาพักผ่อนหลายขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แต่เก่าเฮาสิลงฮ้าน 6 โมงเช้า วันนี้พี่บอยเป็นคนขับนะคะ
น้องแนนใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้โห สวยจังเลย
ถ่ายไหมคะแม่
ถ่ายค่ะ ขอถ่ายนะคะ
อันหันหน้าใส่แฟลชก็ได้ค่ะแม่ หันหน้าไปทางพู้น
กล้องอยู่นี่ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
สวยมาก
ค่ะ เหรอ โอเคค่ะ เดินทางปลอดภัยนะครับ ไว้เจอกันตอนเย็น มื้อแลงมีกลุ่มปิด EP ที่ 20 พี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่ม แล้วก็ไปรอชมโชว์พิเศษนะคะ จากบอส แล้วก็ซอ แล้วก็หมอลำใจเกินร้อยเต็มวงนะครับ ผู้ข้าก็สิไปเก็บของคือกันล่ะ ไปหาพักผ่อนก่อน บ่ไหวแล้ว เสียงเบิด <laughs> พ้อกันมื้อแลงค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย เดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมห้ามกดข้ามโฆษณานะคะ เบิดแล้วเสียงข้อย บ๊ายบาย